สวัสดีเพื่อนๆทุกคน วันนี้ยาย จะพามาทำต้มฟักนะ มาดูวิธีการ ทำ ต้มฟักของยายนะ ต้มฟักใส่กระดูกหมูนะ กระดูกหมูก็กระดูกกระดูกเล้งผสมกับกระดูกซี่โครงนะทุกคน ใส่ไปเยอะๆ น้ำ ต้มแกงจืดมันจะได้หวานนะ มาดูวิธีการทำของยายเลย
อุปกรณ์หาปลาทิ้งไว้อยู่บนฝั่งเจ้าหน้าที่กู้ภัยจังหวัดแพร่นำเรือท้องแบนออกตระเวนค้นหานะครับลงน้ำงมหาร่างใช้เวลาเกือบสามชั่วโมงหาเท่าไหร่ก็ยังไม่เจอจนต้องยกเลิกภารกิจไปครับพื้นที่จุดนี้เจ้าหน้าที่บอกว่ากระแสน้ำไหลแรงมากแล้วก็ลึกมากด้วยประกอบกับว่าพอหาเข้าสู่ช่วงเย็นพอมืดเนี่ยเจ้าหน้าที่จำเป็นต้องยุติการค้น
ปอกฟักทุกคนปอกฟัก ปอกง่ายๆนะ
จริงเหรอนี่คือคุณแก้มน้องของคุณกวางทุกวินาทีคืออยู่กับพี่สาวทุกวินาทีจนกระทั่งตั้งแต่เจอไอเอกจนกระทั่งไอเอกปาดจนกระทั่งไอเอกแทงจนกระทั่งไอเอกหนีแล้วเหตุการณ์นี้อย่างที่บอกว่าต้องเตือนเอาไว้เพราะอะไรเพราะว่าไอเอกใช้มีดแทงก็จริงแต่ตอนมันหนีมันมีปืนไอตอนฆ่าเมียเก่าเนี่ยมันไม่ได้ใช้ปืนแต่ตอนมันหนีไปมันพกปืนมันเป็นคนร้ายพกอาวุธปืนติดตัวหลังเกิดเหตุนี้ครอบครัวนิมนต์พระมาอัญเชิญวิญญาณของ
ต่างๆจะถูกทิ้งร้างวางให้สนิมขึ้นแต่ส่วนสูงเนี่ย น่าจะเกินห้าสิบเมตรนะ ชายก่อนออกไปทำงาน
เสร็จแล้วปอกฟักหั่นฟัก เราจะต้มฟักกันนะเพื่อนๆ ก็จะใส่พริกไทยลงไป ซองละห้าบาทนะทุกคน ใส่ไปครึ่งซองพอ แล้วก็กระเทียม รากผักชี ถ้าใครไม่ชอบใส่แบบนี้ก็จะตำรวมกันก็ได้นะ แต่ยายใส่แบบนี้ยายชอบแบบนี้ แล้วก็ รอให้เดือด น้ำเดือดแล้วนะทุกคน ยายก็จะใส่กระดูก ยายใช้กระดูกเล้งกับกระดูกซี่โครงผสมกันนะ ว่าจะใส่หมดไม่หมดแล้วทุกคน มันจะไม่ มันจะไม่ balance กับฟักนะ อ่า ใส่แค่นี้พอ ตกลงยายได้เปลี่ยนหม้อนะทุกคน เพราะว่าใส่กระดูกหมด ใส่กระดูกหมดเปลี่ยนหม้อ <laughs> โอ้ยดูที่ยายทำอะไร ไม่แน่นอนนะ ฟักมันเยอะไงทุกคน ฟักมันเยอะ ยายก็เลยต้องใส่ใส่กระดูกหมูหมด ช้อนช้อนฟองออกนะ ฟองพวกนี้ฟองช้อนออกทุกคน ช้อนออกแล้วน้ำต้มอาจจะใสนะ ยายก็ใส่เกลือไปแล้วนะ ใส่เกลือไปแล้วเมื่อกี้ ใส่ไปช้อนชาหนึ่ง ช้อนชาพูนพูน แล้วก็ใส่น้ำปลาเพื่อให้หอม ตอนนี้หอมพริกไทย หอมรากผักชี หอมกระเทียม ใส่น้ำปลาเพิ่มความหอมไปอีก ซีอิ๊วขาวก็เพิ่มความหอมและเพิ่มสีสันของน้ำ จะได้ออกใสๆ ใสๆ แล้วก็ออกสีน้ำผึ้งนะ เห็นไหมทุกคน พอเราช้อนฟองออกน้ำใสแจ๋วเลยเห็นไหม น้ำใสใส เคี่ยวไป เดี๋ยวยายชิมก่อนรสชาติเป็นยังไงยังไม่ได้ชิมเลย ผงชูรสก็ยังไม่ได้ใส่ ผงชูรสใส่น้อยอร่อยน้อยใส่มากอร่อยมากนะทุกคน เอาหกอีก อืมยายเป็นคน ยายเป็นคนเรียบร้อยทุกคน อือหือแซ่บเวอร์ อร่อย อันนี้เรื่องจริงนะ อร่อยจริงๆ คือยายทำแล้วยายชินมือมั้ง กะกะอะไรปุ๊บนี่มันจะแบบพอดี พอดีแล้วนะ ถ้าสมมุติมันเค็มไปยายก็เติมน้ำ สมมุติมันจืดไปยายก็เติมน้ำปลา เติมเกลือแล้วแต่ สูตรของยายจำง่ายๆ กะกะเอา มัน มันเค็มเกินไปเราก็เติมน้ำ มันยังไม่เค็มเราก็เติมเกลือหรือน้ำปลาแล้วแต่วิจารณญาณ แล้วแต่วิจารณญาณของเรานะ อ่า อันนี้ อันนี้นะทุกคน ฟักเริ่มใสแล้วนะ ฟักเริ่มใสแล้วนะ ฟักเริ่มใสแล้วยายก็จะพอแล้วนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันอบมันจะสุกไปกว่านี้อีก ถ้าเรารอให้ใสจนหมดเนี่ย มันจะเปื่อยทุกคน ฟักมันจะเปื่อยไม่อร่อย ถ้าใครชอบนิ่มๆก็เคี่ยวต่อเลยทุกคน <coughs> ยายพอแค่นี้เด้อ เร่งไฟอีกทีหนึ่ง เร่งไฟ เก็บฟองอีกนิดนึง เร่งไฟเก็บฟอง แล้วก็ปิดแก๊สได้เลย นะ เอาฟองออกให้หมด แล้วปิดแก๊สเลย เอา ลืมใส่เห็ดหอมเพื่อนๆ โอ้โห ยายเป็นคนความจำดี ใส่เห็ดหอมลงไป ยายเป็นคนความจำดีทุกคน ยายก็จะเคี่ยวต่ออีกนิดนึงให้เห็ดหอมสุกนะ ก็สุกแล้วนะทุกคน ฟักของยายก็สุกแล้ว อันนี้ อันนี้ฟองที่ยายช้อนออกนะทุกคนเนี่ยเห็นไหม มันดำนะทุกคน ถ้าช้อนออกปุ๊บ น้ำก็จะใสนะ น้ำก็จะใส นี่ยายไปคนมันจริงๆแล้วอะ เวลาเราต้มอะเราพยายามอย่าคน ถ้าไม่คนน้ำจะใสแจ๋ว ค่อยๆเคี่ยวเข้าไปนะ น้ำจะใส อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะทุกคน ทำอะไรก็แล้วแต่อยากให้น้ำใสช้อนฟองออกให้หมดนะเนาะ ทุกคน ช้อนช้อนฟองพวกนี้ออก เนี่ย อันนี้มันจะทำให้น้ำขุ่นน้ำ สกปรกนะ ซดน้ำร้อนๆทุกคน ทำน้ำปลาทำน้ำปลาพริกป่นนะทุกคน กินกับน้ำปลาพริกป่นอร่อยเวอร์วังนะ